ร้านเจ๊แดงนะคะ
ทำไหม
ดูดิเจ๊ให้ชิมฟรีด้วยอ่ะ
เดี๋ยวให้ชิมปลาร้า
เดี๋ยวให้ชิมปลาร้า
ปลาร้าหลง อันนี้น้ำลง
ใครมาเที่ยวบางแสน อ่างศิลาต้องมาแวะนะคะ ร้านเจ๊
อันนี้แหละนะ
นี่ค่ะอยู่หน้าโกอัน
นี่ค่ะ
ทุกคน
ลองเลย
หูย
ดู
นี่ค่ะกระท้อน เห็นไหมอร่อยใช่
อร่อยมาก
แล้วเจ๊เขาไม่ห่วงเครื่องด้วยนะ
หนูเอาปลาร้า
ดูสิ
อร่อยไหม
โอ้
ตะลิงปิงอะกินคู่กับปลาร้าอร่อยมาก รวมได้
รวมได้
นึกถึงอีหรอหรือจะธรรมดาไหมธรรมดาไหมเรากินธรรมดาไหม ไว้กินธรรมดา ให้ อันนี้คือไม่ได้ใส่
นี่ดูสิคะ
อันนี้กะปิน้ำปลาหวานค่ะ อันไหนดีอ่าโอเค ลองค่ะ
เป็นไง
อันนี้กะปิน้ำปลาหวาน
อันนี้เป็นกะปิ
ก็จะคนรสชาตินะ
อร่อยทุกอย่าง
เขาเขาก็อยาก
ไม่แพงด้วยนะ ร้านนี้ไม่แพงค่ะ
อยาก
กล่องอย่างนี้เท่าไหร่นะคะสี
สองร้อย
สองร้อยบาทดูเยอะมากแล้วดูเครื่องเน้นๆ
อันนี้หนึ่งร้อย
อันนี้หนึ่งร้อยอันนี้จะมีแบบเป็น อันนี้กุ้งแห้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชอบกินกระท้อนเอาอันนี้
อันนี้ธรรมดานะพี่นะหรือจะทรงเครื่อง
อืม
หรือจะท้อนเอาอันนี้ โอเคน้ำอะไรเอ่ย อันนี้เราไปคลุกนะคะ
ไม่แซนแหละนะคะ อันนี้ ซื้อกระท้อน
อันนั้นชิมมะม่วงเดี๋ยวชิมกระท้อนนี่ เด็ดเลย
ไปกินที่ชายหาดนี่
สวยมาก
กระท้อนเหนือ
อืมลูกอย่างใหญ่
แต่ตอนนี้เป็นของได้แล้ว
สวยมาก
ปลาจีนไม่มีแล้ว
ว้าว อืม เรียบร้อยจ้า
โอเคนะพี่ อันนี้คือกระท้อน